หลังจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งล่าสุดของทางธนาคารกลางญี่ปุ่นเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทำให้เกิดการตอบสนองจากตลาดอย่างเงียบๆ โดยราคาของ Bitcoin ยังคงทรงตัวอยู่สูงกว่าระดับ หนึ่งแสนหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ และดัชนีหุ้นสหรัฐยังคงเข้าใกล้ระดับสูงสุดตลอดกาล โดยสิ่งนี้ยังคงแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความวุ่นวายที่เห็นได้หลังจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ โดยนักวิเคราะห์ยังคงแนะนำว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นมีราคาที่จะต้องจ่ายอยู่แล้ว และช่องว่างอัตราดอกเบี้ยที่กว้างเมื่อเทียบกับสกุลเงินทั่วโลก จึงส่งผลต่อกิจกรรมการซื้อขายเงินเยนแบบ carry trade โดย Bitcoin กับดัชนีหุ้นสหรัฐนั้นยังคงเห็นการตอบสนองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้เมื่อเทียบกับผลพวงจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การตัดสินใจล่าสุดของทาง บี โอ เจ ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายระยะสั้น ยี่สิบห้า จุดพื้นฐาน เบสิสพอยต์ เป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทำให้อัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของญี่ปุ่นอยู่ในระดับที่ไม่เคยเห็นในรอบ สิบเจ็ด ปี การเปลี่ยนแปลงนโยบายในครั้งนี้แม้จะมีนัยสำคัญแต่ยังคงดูเหมือนว่าตลาดจะคาดการไว้แล้ว ส่งผลให้สินทรัพย์เสี่ยงมีปฏิกิริยาที่สงบลง โดยในช่วงเช้าของการซื้อขายที่ตลาดนิวยอร์กเมื่อวันศุกร์ดัชนีหุ้นสหรัฐยังคงอยู่ใกล้ระดับสูงสุดตลอดกาล โดยปรับตัวลดลงมาเพียงเล็กน้อย แต่ยังคงพร้อมที่จะปิดตลาดด้วยสัปดาห์ที่ชนะติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่สองโดยล่าสุดณเวลาปัจจุบันในตอนนี้เองสัญญาณเรียลไทม์จากทาง Bitcoin นั้นยังคงเห็นการซื้อขายของ Bitcoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันสามร้อยหกสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่า Bitcoin นั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง แมค ดี หรือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นดูเหมือนกับว่าจะเริ่มที่จะมีการโค้งงอต่ำลงมาจากสัญญาณฮิสโตแกรมที่บ่งบอกว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้ ซึ่งบ่งบอกว่า Bitcoin นั้นอาจถูกเทขายลงมาได้ในระยะสั้นในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญของฟินโบนิชีซึ่งบ่งบอกระดับแนวรับที่สำคัญหาก Bitcoin ร่วงลงมาที่โซนระดับราคา แปดแสนห้าหมื่น ยู แปดหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ และล่าสุดราคาของ Bitcoin นั้นยังคงเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่โซนระดับราคา หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ และถ้าหากหลุดขึ้นไปได้ Bitcoin นั้นอาจต้องมีลุ้นที่โซนระดับแนวต้านที่แข็งแกร่งที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์